Yeah. Uh, we started from the bottom ให้เด็กๆมันเข้ามาดูดี nostalgia วิลลิฟมึงอย่ามาคิดสกิดกับกูดิ Your bitch is suck my dick ให้มึงคิดกัน fuck กับกูดิ Hop a new whip don't give a fuck what did you do yeah N O S T we cutting bang ปกติอ่ะมึงโดนแล้วมึงไม่จำเพราะพวกมึงแม่งไม่ปกติอ่ะเวลาพวกมึงแม่งร้อนให้พวกมึงไปสงบสติกูมองพวก
สวยดีภาพนี้
ขอเพลงนะเหยินนะเหยินชอบร้องเลยไหมครับ
เพลงอะไรอ่ะ
เหยินชอบฟังเพลงอะไร
ป๊าป๊าไม่อยู่
ฮะกินน้ำใต้ศอก ไม่ใช่
มันมันขึ้นไงมันขึ้นไงไอ้น้ำใต้ศอกอ่ะ
ไม่รู้
ทำความดีไม่มีใครเห็น คนชาเย็น คนเย็นชาหนูหนูมาหาป๊าป๊าสิจ๊ะ
นั่นแน่
สรรหาแล้วมึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีนะไม่อยู่เนี่ย
ที่แฟมนี่รวยแบบรวยจัด
เอาไว้เก็บ
ผมมาผมไปรับของเส้นไหว้ก่อน
อ่าส่วนส่วนมากผมไม่ได้เก็บเห็ดหรอกครับผมก็ขี่ใช้ใช้ชีวิตประจำวันในเมืองนี่แหละ
ใช่ผมเจอเขาบ่อย
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมก็ผมส่วนใหญ่ผมก็ใช้ชีวิตประจำวันในเมืองเหมือนกัน
วันนี้เขาประชุม
ผมว่าโมผมว่าโมกะจะจีบเข้ามาอยู่ใช่ไหม
เขาเรียกเรียกคนเล่นบ้านประชุมป่ะ
ฮะ
ยอก
ชัวร์
โซน
จะรออะไรชอบด้วยอ่ะ
เอ่อ
ขับรถเล่นทั้งวันอะชอบ
ถามตรงนี้
เจอบ่อยเกิน
มีใครยังไม่รับ Daily Login ไหม
เราไม่รับเลยนะ
อ่างั้นเดี๋ยวเราเรา
ไม่ได้ไปหลายวันละ
เราลิงผ่านวัดโซนกันไหมแต่กลัวจะเจอที่เขาประชุมบ้านกัน
ไม่เป็นไรนะเราไปเป็นขบวนเราออกที่ทำบุญถาม
น่าประชุมเสร็จแล้วมั้งครับ
อ๋อเนี่ยตาจ้อนมาแล้ว
ไปทุกจุด
มีมอไซค์ป่ะนั่นน่ะ
ทุกคนครับสวัสดี
มีมอไซค์ป่ะนั่นน่ะ
ไม่มีครับมาก่อบ่อฮะวันนี้
อ่าได้
อ่าเด็กกอบอกมาแล้วหนึ่ง
ก็บอก
ไม่ไม่ไม่
รู้แหละ
ไม่มีมอไซค์อ่ะ
ก็ได้ครับ
ถามจริงเอามอไซค์ผมไหม
พี่กั้นปากแข้ง
เพิ่มเพิ่ม
สนิม
ประชาชน
สนิมมีคันนึงอะเอาไหม
เอามาทำไม เอามาพี่ไม่ได้ใช้
ใช่เอา
แต่พี่ มีพี่มีอยู่
ไม่ให้ขับ
คันหนึ่งนะมอไซค์อ่ะที่เปิดเปิด
เอาไว้ให้ขับ
รถหลวงไม่เอานะ
นะ
รถหลวงไม่ต้องเอามานะรถหลวงอะ
รู้เหรอเวสป้าไม่ต้องเอามา
ไม่มีไม่มี ไม่ใช่เวสป้า
ผมมีสนิมอยู่คันนึงจะใช้ไหม
สนิมก็ว่า เอาไปเถอะเก็บไว้ให้ใช้เถอะ
เอาจะได้แบบดูรถเยอะ
อ๋อ ก็ไปเบิกมาดิก็ไปเบิกมา
เออมีจ้าเบิกมา
เออ
ๆมี
นั่นเขาเรียกว่าแว่นตาเหรอเนี่ย
อ้าวเฟี้ยวฟ้าว
แล้วอมอะไรอยู่อะ
อมยิ้ม
ไม่เห็นยิ้มเลย
อ้าว
หน้าบูด
อยากยิ้มอยากเห็นยิ้มพี่ก็เปิดมา
เปิดอะไรอ่ะ
เปิดกางเกงกันเปิดไปเลย
ถ้าน้องเปิดอกพี่พร้อมเปิดอก
เฮ้ย
เอาไปใช้ได้ครับคำคำนี้เอาไปใช้ได้
เออนะนะเอ่อห้าร้อยโลอยู่กับใครอะจ้อนยืมไปขุดเหมืองได้ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่บูผม
สวัสดีเจ้าคุณจู
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้หนูขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะคะ
อ่ายินดีครับ
ฝั่งเนื้อนี่เป็นมวลหรือเปล่าฝั่งเนื้อเป็นมวลหรือเปล่า
หนูมีอันนึงนะเอาไหม
ผมชื่อปันแนงครับ
สัตว์
ชื่อเรียกเชอรีนหรือโซจูก็ได้ค่ะ
โซจู
เชอรี
อ่ะ
โซ
โซจูดีกว่าชอบเมา
ตั้งนานนะแต่ว่าเธอก็ยังไม่มา
วันนี้เพื่อนไม่อยู่
เธอเธอใจทับคาเธอปล่อยฉัน
จ้อนฟันไม่ผูกบ้างเหรอ
รอ ตั้งนาน
เดี๋ยวรำตามมานะ
อมมาหลายเดือน
ไอ้บู
เนี่ยเนี่ยท่อนนี้เลยท่อนนี้เลย ผมชอบเพลงท่อนนี้มากเลย
ไม่ใช่
อะไรนะ
ชื่อจอน
รู้เวลาเธอเมา
จำเสียงมึงได้
ฉันเป็นประจำ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องแบบนี้ รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาทาลาลัดเป่าเป่าแน่เป็นไง
ร้องเพลงเพราะซะด้วย
เพราะอะไรถึงร้องรู้
แต่เขาไม่รักเธอ ผมก็พร้อมจะนัดเธอ ขับรถไปรับเธอตอนนี้อยากจะเหลือเกิน
จะวุ่นวายวุ่นวายนิดนึง
อะไร เก็บมาฟักเธอรอผมได้ไหมครับเธอ
โอเค
ขับไปส่งผมเลยดิ
คือว่างๆจัดว่างั้น
หนูใช้รถอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ ที่เป็นมอเตอร์ไซค์
ได้ได้ได้สกูตเตอร์ก็ได้
ครับรถยนต์ก็ได้
มีรถไหมมีรถไหมมีรถไหม
มีแล้วค่ะ
คุณผู้หญิงมีรถไหมโอเคนึกว่าไม่มีจะไปแบบไปซื้อใหม่เลย
โอ้ พี่น้องขอไม่เคยจะได้หรอกเลย
ไม่ถ้าไม่ติดไม่ติดว่าถือข้าวจะซวบก็ให้
แบบ
ทุกงานเลยไอ้น้อง
ไปซื้อใหม่เลยเดี๋ยวผมซื้อให้
เรามีกันแค่นี้เหรอ
ลองพูดอย่างนี้
ยังไม่จ่าย
ลองพูดอย่างนี้กับอกไก่มั้งดิ
ไม่ครับไม่ไม่ถ้าผมถ้า
เฮ้ยเมื่อกี้
ถ้าเกิด
มันเยอะกว่านี้
อกไก่ซื้อเองอกไก่ซื้อเอง
ถ้าเกิดไม่มีรถก็มานั่งกอดเอวผมก็ได้ครับ
โอ้โห
ดีครับโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัดโชคดีดีและ
โอเคค่ะบายค่ะ
มาเป็นชุดเลย
ค่ะพี่พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเป็นชุด
มาตั้งอยู่สเต็กเลย
สวัสดีครับ
ได้ยินเสียงเหมือนลุงโจรเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บใครอ่ะ
เรียกว่าจันโจ
นะโม
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อไม่ไม่ใช่นะโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่จันโจแล้วนี่จันจอร์ด
จันจอเท่าเข็ม
จันโจยังอ่ะ
ยังเลยว่ะเออไม่มีโอกาส
อย่าอย่าหาทำฮะอย่าหาทำ
นี่ไงเดี๋ยวเราก็ไปสภาไงขี่รถไปถึงสภา
แล้วก็เบิ้ลขึ้นรัฐสภาเนี่ย
ไม่ใช่ก็ไปชวนเขาเผื่อใครเขาว่างเขาไม่ว่างวันนี้ก็ต้องไปไปประชุมคนได้บ้าน
ก็มีแค่เนี้ยเหรอ
นี้อันนี้ใครอ่ะ อันนี้น้องของอีกไนท์เหรอไอ้มิดไนท์เหรอหรือว่าไง
สวัสดี
เดี๋ยวดู
ค่ะคือเรียกโซจูก็ได้ค่ะ
ไอ้บูมีรถแล้วเหรอบูมีมอไซค์แล้วเหรอ
พอดีอยากมาเที่ยวด้วยเฉยๆ
มีแล้วรถสีน้ำเงิน
วัฒนธรรมชาว MC
เจาะเจาะเจาะ
จอนกู
เจาะเจาะเจาะ
เดี๋ยว
เจาะ
นี่อะไรเนี่ย
อ้าวยิงเซิร์ครับเซิร์เซิร์
ตีกู
เซิร์งหน่อยเซิร์งหน่อย อ้าวเซิร์งกันหน่อยเร็ว
เดี๋ยว จากจาก Highway to Hell กูกลายเป็นรถแห่ไปได้ไงวะ
เรียบร้อย
ครับพี่แหลม
สวัสดีครับสวัสดีครับ Born to be wild
เรียบร้อยเลยรถแห่มา
Highway to hell
โอ้เพลงกำลังได้เลยอ่ะ กำลังโจ๊ะเลยอ่ะ
ขากำลังขึ้นเลยเมื่อกี้
โอเคเจ็ดนาทีครับ เราคงไปทริปทริปแบบไม่ไม่ไม่นานมากมั้งประมาณชั่วโมง
เจ็ดนาที
ขี่รถเล่นกันเรื่อยๆแล้วก็
เขาเรียกมาเข้ามาป่ะเนี่ย
เดี๋ยวผมผมวางแผนก่อนได้ไหมว่าไปเส้นไหน
กายช่างมาแล้วบอกให้ซ่อม
ไม่ออกกันเนี่ย
น้าก็วิ่งตามแลนเลยนะเลาะตามแลนไปเรื่อยเลย
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เราไปแลนชมพู
น้องใหญ่เหรอครับ
แลนเขียว
อ่าเลาะทุกแลน
แลนเขียวแลนเหลือง
คุณเนี่ย
แลนเหลือง
ใครเนี่ย
ไปแลนส้มแลนม่วงแลนมิ้น
ไอ้หนูชื่ออะไรหนู
ชื่อ
น้ำตาลแลนน้ำเงินแลนฟ้า
ฮะ
หนูชื่อเขียน
ชื่อเขียนเหรอ
เขียน
เทียน
ไปทำอะไรที่แลน
เทียน
เทียน
เราไปทำอะไรที่แลน
เทียน
เทียน
หมันเพี้ยนนะเขาชื่อหมันเพี้ยนปะ
แลนน้ำเงินอ่ะ
ไม่เราไม่เราก็เราจะไปที่แลนแต่ละแลน
เขียน
เขียดเหรอ
หายใจหายใจลึกๆหายใจลึกๆแล้วพูดทีหนึ่งหนึ่งสอง
มีใครอยากไปเกตตาม
เขียด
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 แมนอ๋อ
เขียด
เขียดโอเค
ชื่อเขียนนามสกุลตะปาน
เขียดตะปา
เย็นมีข้าวขายให้ขับนะครับเอาขับ
คุณนะครับเนี่ย
มีมีแล้วให้ไอ้ไอ้ไอ้ไม่ใช่ให้เลวไปยี่สิบผมเอาไปสิบ
อุ้ยรถเยอะเนี่ยวันนี้รถเยอะเนี่ย ไปเปิดมอเตอร์โชว์เลยดีกว่า
นี้เลยใช่ปะแต่ต่างกันแค่ล้อเนี่ย
อ่ามาแล้วแกมาแล้ว
ของตาจ้อนเป็นล้อเดิมเหรอหรือไง
โอเคงั้นผมฝากพี่ไนท์กิจกรรมเนาะกิจกรรมโอเคครับ
อาจจะขอหน่อยเดียว
จำหนูไม่ได้เลย จำหนูไม่ได้ใช่ไหม จำไม่ได้หรอ
ได้ยุให้ปี้ได้ก่อนนะ
โอ้ย ไม่ยอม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 
ร้อนสุดแรง
ให้เจอกันที่โพเล็ก
เรามีร้อนสุดแรงด้วยเลย
ใช่แล้วครับ
ขอบคุณสมาชิกที่น่ารักขอบคุณวัยรุ่นสระแก้วที่นิสัยดีทุกท่านด้วย
อยากได้
ไปไปไป
แบบนี้
ผมอยากให้ทุกอย่างรัก
ขอโจ๊กกว่านี้ได้ไหมขอโจ๊กกว่านี้ได้ไหม
แม้มันจะใจอาจจะดูไม่ค่อยดีแต่คนคนนี้มีแต่ความจริงใจให้พี่ได้ก่อน
ไอ้ตู้กูกูมีพี่จะได้การ
สวนนาเป็น
เดี๋ยวผมขอไปส่งของก่อนแป๊บนึง
โอเค
ใจใจ ใจ
มาขึ้นมา กด X หน่อยกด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  X ได้ไหม โอเคอย่างนั้นไป โย่ โยโย่เป็นละละเลตุ้มเปตุ้มเป็นละ
เละแล้วเละแล้ว
ไอสัตว์ MC ฟังเพลงแบบนี้เลย
อ้าวเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เรือ
เฮ้ย
เรือจะไหนจะไหน
เอาใจใจใจ
ด่าไปเลย
เรียนรู้
คันสีแดงบักไหมคะไม่ได้
คันไหนเอ่ยครับ
ใช่
รถใครครับสีแดงรถใครสีแดงครับ
เจ๊เจ๊เจ๊
สีแดงของไอเลวะ
ไม่รู้นู่นมอเตอร์ไซค์คันใหญ่
ไม่เจอ
มอไซค์แดงของใคร
ไม่
รถใครสีแดงไม่ล็อกล็อกเปล่าล็อกเปล่า
พี่ใหญ่พี่ใหญ่บอกรถ
เจ๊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 อีกเจ็ดนาทีเจ๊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 เอ้ามันมันอุ้มขับรถไม่ได้นี่หว่าใช่ไหม
ไม่ได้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 
เออลืมเอามันทิ้งไว้นี่แหละละเลตุ้มเปละเลเลตุ้มเปละเล
เละแล้วเละแล้ว
เปเต้นตลอดนี่แบบเป็นฟินจะเป็นเลยนะท่าน
อันนี้เต้นมันต้องใจพื้นที่
สามพันห้าสามพันห้า
เก็บตังค์ครับเก็บตังค์ทุกคนเก็บตังค์
จ่ายด้วย
ใครใครซ่อมรถเมื่อกี้จ่ายตังค์ด้วยเร็ว
สวัสดีครับ
เอาชัดชัดชัด
พี่สาวหนู
เย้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 
เดี๋ยวไม่ทันออกรถแม่งหลุดกันไปแล้ว
ไอ้สัตว์ไม่ส่งของแล้วสนุกติ๊กอะ
สักพักแล้วคิวมาเรียบร้อยโดนยกคณะ
ฟังเพลงแบบนี้นะโดนเหรอ
ไม่ใช่เต้นอย่างเงี้ยแหละ
เต้นอย่างนี้โดนเหรอ
โดนมั้ง
แรง
คันนี้ไปได้ไหมคะ
ให้กูเปิดผับม่วงเหมือนที่กัน
เร็วมากเลยแล้วเร็วมากเลย
ตามทันไหม
วิ่งวิ่งไปไหนดิวิ่งไปให้ดูหน่อยสิวิ่งไปดูหน่อยสิ
เอาไอ้เจ๊ทำไม
โอ้โห
นั่นแหละ
โคตรแรง
นำขบวนให้คนนี้เลย
บอกเลยแต่รถรถโลไปแดกได้ดอนอย่างเงี้ยสภาพเนี้ย
โอ้หัวจะปวด
ลุงลุงลุง
ว่า
เรียกหมอปิดท้ายไหมว่ายังไงก็ต้องมีว่ะ
ลุงเอาเอดีมาแล้ว
อ๋อโอเค
ต้องเอาข้าวไปคนละกี่จานนะลุง
ลุงเอาไปแล้ว
ใช่ไหมไปแล้ว
สิบไอเลไปยี่สิบ
เออนั่นแหละผมมีเอดีกว่านึงเอาไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเก็บเก็บไว้เก็บไว้
ของละเอียดให้หมดนานละเยอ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 ะ
กลายเป็นรถแห่ไปแล้ว
แล้วแล้วโอ้โห
เจอเจอ
วัยรุ่นคนไหนยังไม่เมาขอเสียงหน่อยเว้ย
วิกกี้เหรอ
รอบนี้เอาใจ
รอบนี้สามชารอบหน้าที่โกเหมาครับผม
วิกกี้นางอยากเข้า เอ็ม ซี อ่ะ
แต่มันไปบ่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดคันผิดคัน
ตั้งขบวนก่อนเนี่ย
ออกไปแลนด์ชมพูใช่ไหมเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเนี่ย เลี้ยวซ้ายอ่าเดี๋ยวบีบบีบคร่าวๆก่อนแล้วกัน อ่าขออนุญาตบีบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับเผื่อเผื่อ อ่าเดี๋ยวเราจะไปวนกันทุกแลนด์ถูกไหมเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายจากนี่ครับจากนี่เราเลี้ยวซ้าย ไปเออพูดอะไรตรงนี้วะ
ผมพาพี่
โอเคครับจากตรงนี้เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเนาะไปเติมน้ำมันกันก่อน
ครับ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปแวะแลนด์ชมพูเผื่อมีใครอยากจะไปเที่ยวกับเราเพิ่ม เนาะแล้วก็แลนด์เขียว ไปไหนต่อวะ แลนด์ชมพูแลนด์เขียวแลนด์ดำเอาเผื่อมีคนตกตกค้าง
อ่าฮะ
ดำแล้วน้ำตาลนะ
น้ำตาล น้ำเงินด้วยไหมไม่น่ามีคนแล้วมั้งเดี๋ยวนี้
แล้วก็
น้ำตาลแล้วตกลงลง
ฟ้า
ฟ้า
ฟ้าม่วงส้ม
แล้วไปม่วงแล้วก็
ม่วง
เหลือง
ม่วงเหลืองส้ม
ส้มแดง
ม่วงเหลืองส้มมิ้นใช่ไหม
มิ้นเหรอ
มิ้นไม่น่ามีมั้ง
มิ้นมิ้นท่าเรือ
น่าจะมีแต่คนทำงาน
เออ
อ่าเดี๋ยวนะแล้วก็
ไงเธอทีนอ่ะกับวาฮาร่า
ไม่เจอดิลุงพยายามหาแล้ว ไหนอ่ะ
นั่นน่ะเฉา
เฉาเฉา
บอกเฉาดิโอ้โหกว่าจะไหนว่าเฉา
หาโทรหาเลยนะ
ไอ้เฉาอ่ะ เฉาเออ
เฉาอยู่แลนส้มแลนส้ม
โอเค
ใช่เราต้องเป็นแลนส้ม
งั้นเดี๋ยวเราชมพู
ใช่บอกว่าไม่ใช่
เอ้ย
ชมพู
ไปไหนของมันวะ
เขียว แดง
ไปไหน
ส้ม
ผมว่าน่าจะต้องไปเปลี่ยนควัน
ไอเซ่
ขอขอขอเบอร์หน่อยขอเบอร์หน่อยขอเบอร์เฉาด้วย
ไม่ครับไม่ครับ
อยู่กับไอ้นี่ดีกว่าแป๊บนึงเดี๋ยวผมโทรถามตามนี้อ่ะ
หนูข้างอีกครั้งใช่ไหม
ตั้งแถวสองแถวไหมอ่ะ
ใช่แข่งขาวอ่ะ
ตั้งเลยครับตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลย
มาดิมาดิไอ้นั่นน่าเหยินน่าเหยินตั้งดิ
เฮ้ย
เฮ้ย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 ไฟไหม้เป่าเมาเป่าเมา
เอาดิสองแถวอ่ะ ไอเอานัดแหลมอยู่หน้ากับน้าเหยินน่ะ
ไปโรสอ่ะ
ตั้งแถวตั้งแถว
น้องกูนั่งนิ่งเลย
แวะเติมน้ำมัน
ตลอดเข้ามาตลอดเข้ามาสองแถวสองแถว
มีใครมีเพลงบ้างอ่ะ
นั่นเหรอนั่นแหละมีนั่นแหละมี
คนเข้าสองแถวเลยนะครับ ตามใครตามคนนั้น
ชอบบนเครื่องเปล่า go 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 โอ้โหโบลอยมาเว้ยเฮ้ย
เรียกไปเลยครับ
ใครเติมน้ำมันใครเติมน้ำมันเข้าไป
ใครเติมน้ำมันเติมไปครับใครเติมน้ำมันเติมเลยครับ
ถ้าเยอะไปเดี๋ยวมันจะมันจะ
บึ้มบั่ม
มันจะระเบิด
มีใครเติมน้ำมันไหมครับเข้าไปเลย
ไปไหนยังไม่รู้ครับ ตรงหุ่นขวามืออ่ะ เนี่ยเหรอ
ไปอย่าขับมอเตอร์ไซค์บ้างครับ
ไปไปเที่ยวได้หรอ
กลุ่มนู้นตรงหลังกลุ่มนู้นกลุ่มข้างหลัง
กลุ่มไหน
กลุ่มข้างหลังกลุ่มข้างหลัง
อย่าชนอย่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปขี่รถเล่นกันไหมครับ
อะไรครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
อะไรนะปลอดภัยครับ
ไปน่าจะไม่มีใคร
ไปไป
ไปแลนเขียวครับ มั่วๆหน่อยตอนนี้
ไม่รู้อ่ะลุงแหลมอ่ะ คุณใหญ่เอาเอาคุณใหญ่มาคู่กับลุงแหลมคนหนึ่งมา
แป๊บนึงนะ
จ่ายไปข้างหน้าครับโอเค
คุณใหญ่มาคู่กับลุงแหลม
ไปวนตามแลนเหมือนไปหาเรื่องเขาไงไม่รู้เมื่อกี้
จอดอยู่ข้างหน้าก็ได้นะลุงแล้วลุงเข้าไปอ่ะ
เมื่อกี้มันไปวนตามแลนถามว่ามีใครไปเที่ยวเปล่าเหมือนจะไปหาเรื่องเขาไงไม่รู้ว่าเอาไงดีวะเนี่ย
ก็ไม่ลุงเข้าไปคนเดียวไง
ไม่น่าดีอะดูแล้ว
ตามลุงแหลมมา
ลุงเข้าไปคนเดียว
ใหญ่ปะ
ใหญ่คุณใหญ่เลย ไป ขับไปดูแลนเขียว
ขับรถเล่นกันนะครับ
ยาใครสลบอ่ะ
เดี๋ยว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  จอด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  มีคนล้มมีคนล้มข้างหลังสลบ
อะไรวะ
มีคนหลบมีคนสลบ
อ่า
มีคนหลงทาง
มีคน
ไม่ไม่มีคนมีคนโดนชน
คุณใหญ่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 หาผมมันแป๊บนึง แป๊บนึง
แซดเองไม่ซุยหลุย
ผมว่าอันนี้ไม่ work ว่ะ
เอาไม่ซุยลุยอะไรอ่ะมินเนี่ยนพาหลง
มีเพจมีเอดีไหม
ผมว่าผมว่าอันนี้ไม่ work ว่ะ
นี่ทุก
เราขี่ไปตาม land แล้วเหมือนแปลก
ลุงแหลมเอาเอาเพจเอาเพจให้
ๆประชาชนหรือเปล่า
ให้เขาใช้เลยใช้เลย
ทุกคนเดี๋ยวขึ้นรถจะทำตามผมนะครับ mark mark จุดสภานะครับ
ครับสภาครับ
แล้วให้กด เอฟ สอง แค่นั้นครับปล่อยให้มันขับเอง
เอฟ สอง ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเคนะครับ
ทุกคนทุกคน mark สภานะครับ mark สภาแล้วก็กด เอฟ สอง แค่นั้น
โอเคได้เลย
แล้วปรับความเร็วไว้พี่ใหญ่
ไม่ต้องปรับความเร็วปล่อยมันได้
อย่างนี้ไม่น่า work เหมือนไปวิ่งเหมือนไปหาเรื่องเขา
ทุกคน mark สภานะครับ mark สภา
สภาใช่ไหม เอออย่างแรกเราควรไปชวนสภาขี่รถ
mark สภาเนาะ พร้อมยังเอ่ย
ลุงแหลมมาอยู่กับลุงใหญ่เลยลุงแหลม
ทุกคน mark สภานะครับ mark แล้วเดี๋ยวกด เอฟ สอง นะครับกด เอฟ สอง มาพร้อมกันนะ
กด เอฟ สอง พร้อมกันนะครับ
สอง สามกดเลยครับ
เรียบร้อยครับ แม่งติดไฟแดงไอ้เหี้ย แม่งติดไฟแดง โอ้โหแม่งจอดทุกไฟแดงเลยเยอะ
ดีแล้วผมว่าดีแล้วให้คนเขาเห็น
ดีแล้วกฎจราจร
เรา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 ต้องรักษากฎจราจรด้วยครับ
แดงทุกแก้ว
แดง
ไปเลยไปเลยไม่ต้องไปบังคับอะไร
ไฟแดงทุกแยกดูแล้วเนี่ย
เขาจะได้
ประเด็นถึงสภาผมว่ามีลูกค้า
เขาจะได้เห็นครับเขาจะได้เห็น
ว่าไฟแดงทุกแยกกันดูแล้วเนี่ย
มาแล้ว
ไฟแดงทุกแยก
บอกเลยเมื่อกี้เบรกหัวทิ่มเลย
ทุกแยกเลย
โอ้ยโอ้ย ไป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 
ไปฮะไป
โอ้ยตัวเดียว จอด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  จอดจอดจอด
เรียบร้อย
ไปเก็บศพก่อนเก็บศพก่อน
ประเทศประเทศ
เก็บศพก่อน โอ้ยไอ้เหี้ยน้ำตาไหล
ขอโทษครับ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 
ไอ้เหี้ย
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยน้ำตาไหลเลยกู
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีใครสลบไหมมีใครสลบไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีไปต่อไปต่อ
ไอ้เหี้ยน้ำตาไหลกู โอ้ย
ยังไม่ทันถึงไหนเลยจะตายกันหมดกลุ่มซะแล้ว
เห็นเลย
ไม่นอกเมือง
ไอ้เหี้ย
ได้เรื่อยๆ
ไอ้สัตว์น้ำตาไหลเลยกู
ในเมืองเราเราขี่ปกติก็ดี
ปกติก็ดีกว่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวนอกเมือง
นี่ขนาดเราขับตามจราจรแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
เห็นเลยลอยละลิ้วเลยเมื่อกี้
mark สภาไว้ก่อนก็ได้ครับก็ขับไล่ๆกันไปแล้วเดี๋ยวพอออกนอกเมือง
ใหญ่นำนะครับ
เดี๋ยวสองแล้ว
ได้ครับ
โอเคโอเค
ไปฮะไปฮะ
ไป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  โอ้ยน้ำตาไหลเมื่อกี้
ร้องเฮ้ยอย่างดังเมื่อกี้
โอ้ยใครเบรก
มันยังจะติดไฟแดงอีกโอ้
โอ้ย
จัดจัดแถวเนาะจัดแถวหน่อยเนาะจัดแถวหน่อย
ได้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 
วัวแยกเนี้ยไม่รอด
โอ้ยจกไอ้เอ้ย ครับผมครับครับครับ รถอยู่ไหนวะ
ไม่ได้เนี่ยโมไซค์เนี่ย โหดจัด
โอ้ย
หนึ่งศพหนึ่งศพ
อ่ามีศพมีศพ
มีศพมีศพ
เอาให้แล้ว
ถ้าเกิดจะออกทริปรอบหน้า
ไม่ไม่
ว่าต้องพก เอ อี ดี เยอะๆนะ
ไม่ผมมีเออ๋อมีใช่ปะ
ใครมีใครมีปั๊มหน่อยใครมีปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยเร็ว ต้องครับต้องครับ
ไม่เราจะถึงไหมเนี่ย
อดทนหน่อยอดทนหน่อยเดี๋ยวไว้ออกนอกเมืองจะโล่งกว่านี้
เก็บทุกแยกเลยเหรอเนี่ย
โอ้ยกันเด็น
ทุกแยกเลย
เหยินอยู่ไหน
ไอ้เหยินอยู่ไหนนะเหยิน
เดี๋ยว
ไอ้ยังไม่ไหนวะ
ลุงแหลมแกขี่เลยไปแล้ว
เอาเหรอ
หรืออุ้มไปก่อนไหมอ่ะ
ตุยลุย
ก่อนเลยฮะเดี๋ยวผมแบบเดี๋ยวผมไปส่งโรงพยาบาล
ไม่ต้องส่งโรงพยาบาลไม่ต้องส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวรอก็ได้
ไม่ผมมีไอเดีย
ไปด้วยกันเลยไหม
ปั๊มใครมีปั๊มเลยครับปั๊มหน่อย
ชุบเลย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 
ชุบเลย
ไปด้วยกันเลย
ไปไหน
ไปด้วยกันเลยงั้นล่ะ
เมื่อกี้ย่าจะบอกว่าย่าขับรถใช่ไหมแล้วย่าล้มไปแล้วรอบนึงเพราะชนเสาไฟฟ้าใช่ไหมเลือดมันก็เหลือครึ่งแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วย่าก็ขับไปอีกแล้วมาตรงอู่ช่างอ่ะแม่งมีรถออกมากูกระเด็นเลยอ่ะเหลือ
เรียบร้อย
หนึ่งอ่ะ
นี่แล้วก็โดนกันหมดตรงนี้
อาแสบไม่สนใจไปกับย่าเหรอลูกไม่มากับย่าเหรอลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูอยู่
ไอ้สัตว์กูโดนแล้วเมื่อกี้
ใครป๋าเองวะ
ใช่ไหมป๊าป๊า
เยี่ยมน้องเออมีลูกง่ายดี
กูมีกูมีเหรียญเฉยเลย
มีลูกง่ายดีวะ
อืมแต่มีหลานแกมีเหรียญแล้ว
ไม่อย่าไม่ไม่อย่าลอยนะมีมีมีคนตายมีคนตาย
ซุยลุยตุยลุย
อุ้มศพแล้วแล้วเข้ามา
ได้ได้ได้กำลังไปกำลังไปกำลังไปโอเคครับเรียบร้อย
มาเลยนะ
ไปฮะไป ขยะเกะกะ
ไปแรงเปล่า
สภาไม่มีคนอยู่ไปทำงานกัน
อ่าฮะ
นะโอเคเอางี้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 ผมว่าถ้าอย่างเงี้ยน่าจะไม่รอดตัวการแล้วมันชักจะเละเทะ
ระหว่างทางมีคนเสียชีวิตด้วย
ใครอะใครอะ
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขับที่
ซิก้าซิก้า
เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวเปลี่ยนแนวใหม่ไปเย็นใจเย็นถ้าอย่างเงี้ยผมว่าไม่รอดเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวตามลงก็กันเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมนำให้ไปอีกหนึ่งคน
เรียบร้อยไปหนึ่งศพไปหนึ่งศพ
ต้องขับนอกเมืองต้องขับนอกเมือง
เดี๋ยวไม่นอกเมืองเหรอ
ไม่รอดอ่ะดูแล้วในเมืองเราไม่น่ารอดกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรง
ฟ้าไหมครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปอ่าแลนฟ้าทุกคนไปที่แลนฟ้าเดี๋ยวตัดทางไหนดีวะเนี่ย อ่าทุกคน mark แลนฟ้าครับ mark แลนฟ้า เออเหนื่อยใจ
ข่าวน้ำตาไหลเลยเมื่อกี้
เออมีใครเสียชีวิตไหมครับ มีใครเสียชีวิตไหม
แค่เอายาอะไรไหม
เช็คคนด้วยเช็คคนด้วย
เช็คเช็คคน
ขอยาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้ได้มา
ลุงครับ ไอ
เปล่าเลย
ซื้อก็ได้สี่แปดเจ็ดครับ ไอดีอะไรเอ่ยพี่แหลม
ลุงเหยินมี เอ ดี
เจ็ดสี่สาม
ลุง
ได้ไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลย
แบ่งที่ผมสักอันได้ไหมเผื่อช่วยชุบคนอื่นอ่ะ สี่ศูนย์
แล้วดอนนี่ดอนนี่ผมยังอยู่เนี่ย
ถ้าใครมีใครล้มมีใครโดนชนบีบแต่เลยนะครับบีบแต่ลากยาวเลย
จะจะบีบยังไงพี่
ไม่เขาเดินเขาเดินเขาเดินบีบเลย
โทษทีเพื่อน
อะไรนะ
กว่าจะรู้ตัวก็โดนซุยลุยบุยตุ้ยลุยไป
ไปแล้วฮะไปเลย
โดนเซ็ตยอไปก่อนเลย
โดนเซ็ตยอ
อ่าเดี๋ยวนะ
แลนฟ้าใช่ไหม
mark แลนฟ้าแล้วปะ
ตามมาตามมาค่อยๆตามมาค่อยๆตามมา